เราชื่อเกลนะ เป็นเพื่อนซันตอนมหาลัยอะ แล้วก็ค่อยๆขยับมาเป็นแฟน แล้วหลังจากนั้นอะ
สวัสดีเกล ไม่เจอกันนานเลยเนาะ เดี๋ยวไว้เราโทรหาได้ปะ เรายังไม่ค่อยว่างอะ
เราเป็นเพื่อนซันสมัยมหาลัยอะ เราก็เป็นแฟนด้วย แล้วซันก็หลอกให้เราไปหาที่ห้อง แล้วหลังจากนั้นน่ะ
คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะคุณ ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเพื่อนผม และเขาเจ้าชู้มากคุยซ้อนหลายคน และที่แย่ที่สุดอะคือเขาพยายามจะคุยกับผม เพื่อนผมก็เลยขอให้ผมช่วย โดยการ ไปจีบแล้วก็ ทิ้ง
แล้วคุณก็ทำมาเหรอ
ตอนนั้นมันก็ยังเด็กอะ ยังคิดอะไรไม่ค่อยได้อะ
เธอคบกับมันอยู่เหรอ
เรา
ก็ดี คนแบบเนี้ยอยู่ห่างๆไว้ก็ดีนะ พวกผู้ชายเหี้ยหลอกฟันผู้หญิง
หลอกฟันอะไรวะเกลอย่ามั่วดิ
เดี๋ยวมันก็ทำกับเธออย่างเงี้ย
เกล เรายอมรับนะ เราผิดเอง เราไม่น่าใช้วิธีแบบนั้นเลยอะ
แล้วไงอะซัน
เราขอโทษ
เรื่องมันผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว มาขอโทษตอนเนี้ยมันไม่สายไปหน่อยเหรอ
เรารู้ว่ามันสาย และมันไม่ได้ทำให้เกลรู้สึกดีขึ้นด้วย แต่ที่เราพูดเราหมายความอย่างนั้นจริงๆ เราเสียใจจริงๆ
จะมาเอาผิดกับซันตอนเนี้ย มันก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมาปะ ถ้าซันยังเป็นคนแบบนั้นอยู่ เขาก็จะได้รับผลของมัน เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้นี่แหละ เธอยกโทษให้เขาเถอะ
โอเค ถ้าเธอคิดว่าซันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแล้วอะ ดูดีๆแล้วกัน
โอ้โห
อืม เฮีย
เดี๋ยวกูจัดการแล้วนี่